Human Guide รู้จักใช้ชีวิต รู้จักสิทธิมนุษยชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญดาสุปิยพันธ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Human Guide รายการที่จะทำให้คุณ รู้จักใช้ชีวิต รู้จักสิทธิมนุษยชน ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาพร้อมกับพลังของเหล่าสตรีค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะนำเสนอในเรื่องราวของสิทธิสตรีนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะคงไม่ผิดนะคะ ถ้าหากใครจะบอกว่าเพศหญิงเป็นเพศที่อ่อนแอกว่าเพศชาย ถ้าหากว่าเราคุยเรื่องนี้ข้างเวทีมวยค่ะ ก็แน่ละค่ะ ผู้ชายนะคะย่อมมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าผู้หญิงอย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราลองย้ายไปคุยกันบนเวทีของสังคมดูบ้างล่ะคะ คุณผู้ชมคิดว่าผู้หญิงมีศักยภาพที่ด้อยกว่าหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราลองไปดูบทบาทของสิทธิสตรีในอดีตที่ผ่านมาในช่วงรู้จักสิทธิกันค่ะ
ช่วงรู้จักสิทธิ เราต่างก็รู้กันนะครับว่าสังคมไทยในอดีตนั้น บทบาทของผู้หญิงก็คือช้างเท้าหลัง ที่ต้องเดินตามการนำทางของผู้ชาย ซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่เมื่อโลกมันเปลี่ยนคนก็ย่อมเปลี่ยนตามเป็นธรรมดา คุณผู้ชมคิดอย่างนั้นไหมครับ ทุกวันนี้เราจึงได้เห็นผู้หญิงที่เป็นประธานาธิบดี เจ้าหญิงผู้มีอิทธิพลต่อโลก และนักเคลื่อนไหว รวมถึงผู้หญิงสมัยใหม่ที่เริ่มทนไม่ได้ กับการต้องปล่อยให้ชีวิตถูกลากพาไปตามทิศทางที่ผู้ชายต้องการ หรืออดทนแบกรับการถูกปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกัน ยกตัวอย่างเช่น ถูกกดขี่แรงงานด้วยค่าแรงที่น้อยกว่าผู้ชาย ถูกทำร้ายร่างกายและเป็นเครื่องมือระบายออกทางความใคร่ ถูกขืนใจทั้งโดยสามีตัวเองและคนในครอบครัว หรือแม้แต่การถูกปฏิบัติราวกับสินค้าที่ส่งผ่านมือต่อมือด้วยการบังคับให้ค้าประเวณี และด้วยเหตุผลเหล่านั้น พวกเธอจึงออกมาต่อสู้เรียกร้อง เพื่อให้ได้รับการปฏิบัติอย่างเดียวกับที่ผู้ชายได้รับ และนั่นก็ก่อให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าสิทธิสตรีนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าในเมืองไทยดูจะไม่ลำบากมากนักกับการยอมรับบทบาทใหม่ของผู้หญิง แต่ในอีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องยากที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติของผู้ชายบางประเภท ให้ยอมรับว่าผู้หญิงไม่ใช่สิ่งรองรับความหยาบกระด้างของพวกเขา และดูเหมือนว่าเรื่องของสิทธิสตรีในสังคมไทยก็ยังคงเบาบางอยู่ต่อไป เมื่อกฎหมายยังคงอ่อนแอเกินกว่าจะกำหนดทิศทางและวางระเบียบให้สังคมไทยได้ ซ้ำร้ายยังมีผู้หญิงอีกจำนวนไม่น้อยที่เลือกเส้นทางให้ตัวเองมีชีวิตรอดอยู่ในสังคมอันบ้าระห่ำมากกว่าจะรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นเพศแม่ไว้ต่อไป
สิทธิสตรีนะคะเป็นเรื่องของความแตกต่างทางเพศค่ะ ซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงลักษณะทางกายภาพที่สามารถมองเห็นหรือว่าจับต้องได้เท่านั้นนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจค่ะว่า ผู้หญิงก็มีศักดิ์ศรี มีความรู้สึกนึกคิดและมีจิตใจไม่ต่างจากผู้ชายค่ะ ก็เพราะว่าเราเป็นคนเหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปชมหนังสั้นเรื่องนี้กันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าผู้หญิงในยุคนี้เขาต้องเจอกับอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณโอ๊ต เออว่าไงนะคะ ไม่ได้เหรอคะ เออแล้วถ้าเกิดเป็นตอนเย็นล่ะคะพอจะไหวไหม อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวหญิงลงประชุมเป็น5 โมงเย็นแล้วกันนะคะถ้าไงเดี๋ยวหญิงจองห้องประชุมได้แล้วหญิงโทรบอกอีกทีนึงแล้วกันนะคะ ได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ อืมไหนดูซิ
คุณ วันนี้ผมติดประชุมตอน5 โมงเย็นน่ะ ผมคงไปรับลูกไม่ได้แล้วล่ะ คุณช่วยหาคนอื่นไปแทนได้ไหม ก็เนี่ยติดประชุมจริงๆ อืม อืมอืม เออเออนั่นเรื่องของคุณละกัน เดี๋ยวเรื่องลูกกับผมจัดการเอง อืม อืม เออหน้าไปโดนอะไรมาจ๊ะ
สงสัยเริ่มเหมือนเครื่องปริ้นนะคะ
ไอ้นี่ผมคงต้องวานคุณนะให้ช่วยไปรับลูกที่โรงเรียนด้วยแล้วล่ะ
แล้วภรรยาคุณล่ะคะ
เออเขาไปสปา น่าเบื่อจริงๆเลยอะสปาบ้าอะไรก็ไม่รู้ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆแถมไม่ไปไม่ได้ซะอีกนะ <sighs> วันนี้พี่เหนื่อยจริงๆเลยอะ
เฮ้ย
เจ๊
หนุ่มก็หมีแล้วเนี่ยใช้ได้เนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ ผู้หญิงอะพี่
สาวพี่นี่หว่า
โอ้
แต่จ้าน้องสาว พี่ส่งไหม
นมพี่เก็บไว้ดูนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวมาอีกเชื่อผมกินก่อน เออ
<laughs>
กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จะล็อกประตูทำไมวะแม่ง
ฉันลืมเอาออกอะ วันนี้ตอนฉันกลับมาบ้านนะฉันเจอพวกโรคจิตด้วยอะ
เออ
มันน่ากลัวมากเลยนะฉัน คิดว่าพวกมันต้องไม่ได้มาคนเดียวแน่เลยอะ
เดี๋ยวนี้ใครๆก็โดนทั้งนั้นไม่เห็นจะแปลกเลย
พี่แต่มันจับแขนฉันด้วยนะ
บังเอิญมั้ง
ฉันวิ่งหนีแทบตายนะแล้วก็ฉันคิดว่าที่
ฮัลโหล เม้งเหรอ เออ
พี่
เชิญ
ฮัลโหล
คุณส่งคลิปนี้ให้เมียผมเหรอ
หญิงเหรอ เดี๋ยวผมไปหานะ ผมลงรถจากบ้านหาร้านที่ไกลมากเลยอะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นฉันล่ะคะ
เดี๋ยวเราไปทานด้วยกันแล้วกัน
ก็เมียผมส่งคลิปนี้มาให้
ค่ะ แต่ถ้าดึกมากหญิงกลับบ้านไม่ได้นะคะ
คืนนี้คุณอยู่กับผมก็แล้วกัน
ค่ะแล้วเจอกันค่ะ
หญิง คุณเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมากนะ ผมจะออกจดหมายแนะนำให้ คุณจะต้องได้งานดีๆ ผมคงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ หวังว่าคุณคงเข้าใจผมนะ แล้วคุณก็เคลียร์งานถึงสิ้นเดือนนี้ก็แล้วกัน และผมจะลองช่วยหางานใหม่ให้
อย่าทำอย่างนี้เลยนะ ฉันขอร้องล่ะ ถ้าฉันทำอะไรไม่ดีหรือพี่สาวจะทำอะไรไม่ดีฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริงๆคุณภาวีอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
นี่เธอไม่ต้องทำเป็นออดอ้อนนะ ต่อให้เธออ้อนวอนฉันยังไงฉันก็ไม่ปล่อย พี่สาวเธอทำร้ายจิตใจฉัน ในเมื่อพวกเธอด้านชาไม่มีความละอายใจ ฉันก็จะไม่เกรงใจ ฉันจะทำให้พี่สาวเธอต้องเจ็บปวดมาลัยตายทั้งเป็นด้วยความอิจฉาริษยา
ทำไมอะคุณภาวีทำไมต้องเป็นฉันด้วยอะทำไมต้องทำอย่างนี้กับฉันด้วยอะ
เพราะพี่สาวเธอเนี่ยอยากได้ฉันจนตัวสั่นนะสิ แต่เขาจะไม่แตะต้องฉันแม้แต่ปลายเล็บ ฉันจะให้เธอได้มากกว่า
หญิงมีอะไรกินบ้างอ่ะ
ต้องอิจฉาเธอไปตลอดชีวิต
หญิง ทำไมกลับมาบ้านไม่รู้จักหาซื้ออะไรมากินบ้างนะ
วันนี้ซื้อไม่ทันต้องไปรับลูกเจ้านายที่โรงเรียน
รับลูกเจ้านาย ลูกเจ้านายเกี่ยวอะไรกับงานวะ
ก็เจ้านายเขาติดประชุมเขาให้หญิงไปรับไม่ไปรับแล้วให้ทำไงอ่ะปล่อยให้ลูกเขากลับมาเองเหรอ
เป็นเมียเขาหรือไงฮะต้องไปรับลูกเขาเนี่ย
มีมาม่ากินได้ป่ะ ไปกินก่อนดิ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ยังกล้าตะโกนอีก อยากโดนอย่างงี้
คุณคาวีคุณคาวี อย่าทำอย่างนี้เลยนะฉันขอร้องล่ะ ถ้าฉันทำอะไรไม่ดีหรือพี่สาวจะทำอะไรไม่ดีฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆคุณคาวีอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เธอไม่ต้องทำเป็นออดอ้อนนะ ต่อให้เธออ้อนวอนฉันยังไงฉันก็ไม่ปล่อย พี่สาวเธอทำร้ายจิตใจฉัน ในเมื่อพวกเธอด้านชาไม่มีความละอายใจ ฉันก็จะไม่เกรงใจ ฉันจะทำให้พี่สาวเธอต้องเจ็บปวดใจแล้วก็ตายทั้งเป็นด้วยความอิจฉาริษยา
กลับจากงานต้องมานั่งกินมาม่า
แล้วกินได้ไหมมาม่าก็กินได้นี่
ได้
ถ้ากินไม่ได้ก็หาออกไปซื้อข้างนอกกินเลยทำไมด้วยอ่ะอารมณ์ไม่ดีทำไมจะต้องมาพานกันด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะ
นี่ตั้งแต่กลับมาแล้วนะบ่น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 อะไรอยู่ได้อ่ะ
เฮ้ยอีนี่นี่
ไม่นะคุณคาวีไม่นะ ปล่อย
และนั่นนะคะก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหลายคนในปัจจุบันนี้ค่ะ เอาเป็นว่าเราลองไปถามบุคคลทั่วไปดูนะคะว่า พวกเขารู้หรือไม่ว่าเหตุการณ์ไหนคือการละเมิดสิทธิสตรีค่ะ
เอาละครับก็ได้เวลาทดสอบความรู้ของคนไทยในเรื่องของสิทธิสตรีกันแล้วนะครับ กับคำถามที่ว่าคุณทราบหรือไม่ครับว่าเหตุการณ์ใดในหนังสั้นเรื่องนี้ครับเป็นการละเมิดสิทธิสตรี
รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ละเมิดสิทธิสตรี ซึ่งสตรีที่แสดงนั้นน่ะถูกละเมิดทั้ง3เหตุการณ์ ถูกเจ้านายตัวเองเนี่ยล่วงละเมิดด้วยการสัมผัส ไม่ว่าจะทาง ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมีเจตนาหรือไม่มีเจตนา
เท่าที่ดูก็คิดว่าละเมิดเกือบทั้งหมดค่ะ แต่ในขณะเดียวกันดิฉันมองว่าตัวเลขานุการเองก็มีความผิดเหมือนกัน เพราะว่าในเมื่อทราบว่าเจ้านายมีภรรยาแล้ว แต่ตัวเองสมยอมตรงนี้ก็เป็นส่วนผิดเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็คือว่าอาจจะเป็น ที่หัวหน้ากับลูกน้องหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย
ในส่วนของการที่โดนคนโรคจิตไล่ตามนะคะ ตรงนี้ก็มองว่าผิดเหมือนกัน
ถ้าประพฤติตัวอย่างนี้แบบว่าสังคมก็จะไม่มีคนดีค่ะ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของเหตุการณ์สุดท้ายนะเพราะว่าถึงขั้นที่ลงไม้ลงมือหรือว่าใช้น้ำร้อนสาดใช่ไหมครับถือเป็นสิ่งที่สัญชาตญาณเนี่ยไม่ควรทำแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับ
คือมันเป็นการทำร้ายทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอ่ะ
คือคนที่เราไว้ใจแต่เขามาทำแบบนี้คือมันแบบ มันดูรุนแรงเกินไป
แหมคนไทยเรานี่ก็มีความรู้เรื่องสิทธิสตรีกันทั้งหญิงและชายเลยนะครับเนี่ยว่าแต่ว่าเหตุการณ์ใดจะเป็นการละเมิดสิทธิสตรีนะครับเราไปไขคำตอบกันในรายการเลยดีกว่าครับ
เอาละค่ะ ได้ฟังความคิดเห็นคนทั่วไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสิทธิสตรีกันค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลีพฤกษ์พงศาวลีนะคะ คณะกรรมการโครงการสตรีและเยาวชนศึกษา และท่านยังเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มาลีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องให้อาจารย์จำกัดความในคำว่าสิทธิสตรีให้ฟังหน่อยค่ะ
จริงๆสตรีก็คือผู้หญิงนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราจะถามว่าสิทธิของผู้หญิงคืออะไรก็คือสิทธิในความเป็นคนของเรา คือในความเป็นคนของเราเนี่ยเราก็ต้องมีสิทธิต่อชีวิตต่อเนื้อตัวต่อร่างกายของเรา โดยสรุปแล้วเนี่ยคำว่าสิทธิสตรีก็คือสิทธิในความเป็นคนของผู้หญิงในฐานะที่เป็นปัจเจกบุคคล และในฐานะที่เราเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมไทย
ค่ะ คราวนี้นะคะมาไขคำตอบในเรื่องของหนังสั้นกันบ้างค่ะ จากเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ เหตุการณ์แรกเลยเนี่ยก็คือว่าเลขานุการเนี่ยค่ะที่เขามีความสัมพันธ์กับเจ้านายแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิไหมคะ
คือมันค่อนข้างจะเห็นชัดในเชิงของการที่ว่าเขาแสดงภาพของความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายกับลูกน้อง มันไม่ได้มีแต่เฉพาะความสัมพันธ์ในเชิงของการทำงานเท่านั้น แต่มันมีความสัมพันธ์ในเชิงเพศด้วย
แต่ถ้าเกิดว่าอย่างในความเป็นจริงที่เรามักจะได้ยินจากข่าวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงที่ถูกละเมิดทางเพศแบบในกรณีของเลขานุการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เขาอาจจะโดนบังคับขู่เข็นมาว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ปรับเงินเดือนให้นะ หรือว่าจะให้ออกจากงานนะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นการบังคับไหมคะ
คืออันนี้มันก็เป็นกรณีที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะคะ ทีนี้ เขาก็จะถือว่าผู้หญิงที่อายุเกิน 15 แล้วเนี่ย หรือผู้ชายก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณไม่ยินยอมไม่สมัครใจ คุณต้องมีท่าทีในการคัดค้านต่อต้าน
อาจารย์คะ แต่ว่าเราเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆเสียงเล็กๆในองค์กรเท่านั้นเองอะค่ะ เราจะทำยังไงดีอะคะ
คือส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าเราจะสู้เรื่องพวกนี้เนี่ยนะคะ ในระดับบุคคลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการที่ว่าผู้หญิงต้องพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันแล้วก็รวมตัวกัน
ต้องรวมกลุ่มกัน
แล้วก็ลุกขึ้นมาพูดบอกว่าเรารู้สึกว่า
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมในการทำงานแบบนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายในทางเพศ ซึ่ง
ค่ะ
เราไม่ต้องการ ถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยสมมติว่ามันขึ้นศาลเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีประเด็นในเชิงกฎหมายก็คือว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิ์ไหม นะคะถ้าสมมติว่าไม่ละเมิดสิทธิ์คุณก็เรียกค่าเสียหายอะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์มันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่ามาถึงเหตุการณ์ที่2ค่ะอาจารย์เวลาเขาเดินกลับบ้านอย่างเงี้ยแหมตรงนั้นก็มีเขาก็จะเรียกว่าสามแยกปากหวานอะไรก็ได้นะคะจะส่งคำมาตลอดเลยแบบนี้ค่ะเป็นการแซวด้วยวาจาแบบนี้ถือว่าเป็นการละเมิดไหมคะ
ค่ะ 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 คือในทางกฎหมายเนี่ยเราก็จะมีความผิดที่เรียกว่าดูหมิ่นซึ่งหน้าคำพูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่มันมาวิพากษ์วิจารณ์เนื้อตัวร่างกายของเราซึ่งไม่มีสิทธิ์นะคะแต่ว่าสังคมไทยก็ยังเป็นสังคมที่เป็นสังคมหมาหยอกไก่พวกผู้ชายก็บอกว่าโอ้ยน้องพูดเล่นแค่นี้ทำไมจะต้องเดือดร้อนด้วยอันนี้มันคือความสัมพันธ์ในเชิงอำนาจของผู้หญิงและผู้ชายในสังคมแล้วก็มันไม่ได้เป็นแต่เฉพาะสังคมไทยนะคะมันเป็นในสังคมอื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแต่ว่าจากเหตุการณ์ในหนังสั้นเนี่ยค่ะผู้หญิงเขาโดนแซวเนี่ยท่าทางก็จะโดนแซวมาหลายครั้งแล้วนะคะถ้าอยากจะตอบโต้แบบทันท่วงทีเลยเนี่ยต้องทำยังไงคะสามารถแจ้งที่ไหนได้ถ้าเกิดไปแจ้งตำรวจเนี่ยตำรวจรับแจ้งไหมคะ
คือสภาพในหนังสั้นเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าบรรยากาศโดยทั่วๆไปเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่มันไม่เป็นมิตรกับผู้หญิงเลยนะคะเพราะฉะนั้นในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยเราจะต้องเอาตัวเราเองออกจากบรรยากาศอันนี้เนี่ยให้เร็วที่สุด
อ
เท่าที่จะเป็นืไปได้เพื่อความปลอดภัยของเราคือเราจะเห็นนะคะว่า
มเป็นวิ
หนังเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงสภาพความเป็นไปในชุมชน
ค่ะ
ของกรุงเทพทีนี้อาจารย์อยากจะกลับมาถึงประเด็นเมื่อกี้นิดนึงว่าโอเคถามว่าละเมิดหรือไม่ละเมิดก็คือว่าคือในแง่ของกฎหมายเนี่ยมันก็จะมีความผิด
ค่ะ
ตามประมวลกฎหมายอาญาคือเรื่องของการดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือเรื่องของการทำอนาจารนะคะการที่ผู้ชายลุกขึ้นมาแล้วเอาอวัยวะเพศของตัวเองเนี่ยออกมาอวดหรืออะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องของการทำอนาจารเหมือนกันแต่ทีนี้มันก็อาจจะมีประเด็นว่าผู้ชายคนนี้อาจจะสติไม่ค่อยดีเขาก็อาจจะได้รับการลดโทษในทางกฎหมายในแง่ที่ว่าเขาจิตใจเขาไม่ปกติอันนี้ก็ต้องเอา
ค่ะ
ไปเยียวยาไปรักษาอะไรก็ว่าไป
กลับมาถึงเหตุการณ์ของเลขานุการคนเดิม
ค่ะค่ะ
นะคะ มาอีกวันหนึ่งท่าทีของเจ้านายเขาก็เปลี่ยนไปแล้วแต่เขาก็กดดันให้ออกจากงานด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ค่ะถือว่าเป็นการละเมิดไหมคะอาจารย์อยู่ดีๆมาบอกให้เราออกจากงานเพราะว่าภรรยาเขาจับได้ว่าได้ยินคลิปเสียงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะคืออันนี้ถ้ามันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแรงงานนะคะกฎหมายแรงงานเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าจะให้ใครออกจากงานเนี่ยคุณต้องดูซะก่อนว่าเขาทำความผิดร้ายแรงไหมกลับมาถึงกรณีนี้เนี่ยนายจ้างเพียงแต่บอกว่าเอาคุณก็เก่งคุณมีศักยภาพคุณไปหางานทำที่อื่นเดี๋ยวผมจะเขียนจดหมายแนะนำให้อะไรเงี้ย
โอ้พูด แต่ว่าจากเหตุการณ์นี้นะคะไม่ใช่จะเลิกจ้างกันได้ง่ายๆทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมีการพิสูจน์ก่อนว่าเอ๊ะเราทำความผิดร้ายแรงหรือไม่อย่างไรนั่นเองเรามีสิทธิ์นะคะ
คืออันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขาจะลุกขึ้นมาสู้ไหมถ้าเขาจะเรียกร้องสิทธิ์เขาก็เรียกร้องได้นะคะแล้วก็ไปว่าคดีกันในศาล
อาจารย์คะเรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ยังไม่หมดค่ะพอกลับมาที่บ้านเนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์อย่างเช่นเราดูกันในละครในลักษณะตบจูบตบจูบแบบนี้ค่ะเขานำเสนอแบบเป็นเรื่องของความโรแมนติกอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คิดว่าเป็นยังไงคะเรื่องนี้เป็นการละเมิดสิทธิสตรีไหมคะ
ฉากพวกนี้เนี่ยมันเป็นฉากที่ขายได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะมีในทุกๆเรื่อง การที่เด็กดูเรื่องพวกนี้เนี่ยเด็กผู้ชายก็อาจจะคิดว่าการตบจูบเนี่ยคือวิธีการแสดงความรักนะคะแล้วเด็กผู้หญิงก็รู้สึกว่าเรื่องตบจูบเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ
สิ่งที่สำคัญมากที่สุดคือต้องป้องกันไม่ให้เด็กของเราได้ดูเรื่องพวกนี้ เพราะว่า
ค่ะ
ความรุนแรงเนี่ยมันจะซึมซับเข้าไปในจิตใจของเขา แล้วก็กลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบอะไรต่ออะไรซึ่งมันแย่มาก
อืม ค่ะอาจารย์คะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะรู้สึกว่าทำร้ายจิตใจมากๆเลยคือตัวของภรรยาเองเนี่ยเขาก็ไปเจอเรื่องราวทั้งในที่ทำงานเดินเข้าซอยเจอวัยรุ่นแซวแถมเจอคนโรคจิตอีกกลับมาก็อยากที่จะมาพึ่งพิงสามีก็คือมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้สามีฟังแต่สามีไม่สนใจเลยค่ะอาจารย์
อืม ค่ะ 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 เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์ก็คิดว่ามันเป็นสภาพที่ มันเกิดขึ้นนะคะ บางทีวิถีชีวิตสมัยใหม่ มันก็อาจจะทำให้ความสนใจในบางเรื่องของเรานี่มันมีน้อยลง แน่นอนที่สุดก็ในสถานการณ์ที่เราเสียขวัญขวัญเสียอะไรเราก็อยากต้องการการปลอบประโลม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องเรียนรู้ในการที่จะเข้าใจ คือในหนังสั้นนี่มันจะมีอยู่ คำพูดหนึ่งของสามีที่บอกว่าคิดไปเองมั้งอะไรแบบนี้นะคะ
บางทีมันเรื่องใหญ่สำหรับเราอะอาจารย์
มันก็ ใช่ เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็นเรื่องของการที่ว่าเมื่ออยู่ด้วยกันมันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะสำหรับผู้หญิงที่เจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์ก็อยากจะมีคำแนะนำนะคะว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นความรุนแรงที่มันยังไม่รุนแรงมากนัก แต่มันทำท่าจะหนักมือขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะต้องไปหาคำแนะนำปรึกษาจากคนที่จะมาช่วยเราได้นะคะว่าเราควรจะรับมือกับสถานการณ์อันนี้เนี่ยอย่างไร เพราะว่า ในต่างประเทศเนี่ยมันมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นอยู่เหมือนกันว่าผู้ชายที่เขามีความรุนแรงมากๆเนี่ยแล้วก็เขารู้สึกว่าผู้หญิงกำลังจะตีตัวออกห่างเนี่ย ถ้าเรา ไหวตัวอะไรยังไงเนี่ยบางทีเขาอาจจะกลับมาทำร้ายเราค่อนข้างรุนแรงก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นก็สรุปก็คือว่าดูว่าสถานการณ์มันเป็นยังไง คืออย่าอายนะคะ แล้วก็อย่ากลัวแต่ต้องรอบคอบว่าไม่ให้เราแล้วก็ลูกของเราเนี่ยตกอยู่ในอันตราย เดี๋ยวนี้เนี่ยมีองค์กรที่เขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เป็นองค์กรที่เขาทำมานานเนี่ยก็คือมูลนิธิเพื่อนหญิงนะคะ แล้วก็มีมูลนิธิอีกมูลนิธิหนึ่งที่เรียกว่ามูลนิธิผู้หญิง แล้วก็มีสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรี อันนี้จะอยู่แถวดอนเมือง ซึ่งเขาจะรับเด็กและผู้หญิงที่ถูก
ค่ะ
ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยไปพักอาศัยอยู่ชั่วคราว ในของภาครัฐนี่ก็จะมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว
ค่ะและยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่ให้ผู้หญิงสามารถร้องเรียนในเรื่องของสิทธิสตรี หรือว่าสิทธิอื่นๆนะคะ ก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วนโทร 1377 ค่ะ ถ้าหากว่าโดนกระทำความรุนแรงนะคะ หรือว่าถูกละเมิดสิทธิของตัวเราเองเนี่ยก็สามารถโทรไปร้องเรียนได้เลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ได้คำตอบที่น่าสนใจไปเยอะแยะมากมาย และเป็นประโยชน์สำหรับสตรีอย่างเราแน่นอนเลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์มาลีพฤกษ์พงศาวลีค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ
คุณค่ะ
ได้ทราบเรื่องราวของสิทธิสตรีไปพอสมควรแล้วนะคะ ในช่วงต่อไปค่ะ เราไปชมเกร็ดเล็กๆ น้อยๆในเรื่องของสิทธิสตรีในช่วงรอบรู้สิทธิกันค่ะ
ช่วงรอบรู้สิทธิ ช่วงรอบรู้สิทธิวันนี้นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราวของผู้หญิงผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับ แต่คุณผู้ชายนี่ก็สามารถดูได้นะครับ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าวันที่ 8 มีนาคมของทุกปี คือวันสตรีสากลนะครับ โดยจุดเริ่มต้นนะครับ เกิดขึ้นมาเมื่อ100 กว่าปีโน่นนะครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ 8 มีนาคมพุทธศักราช 2450 ที่รัฐชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้มีกลุ่มแรงงานทอผ้าหญิงชาวเยอรมันได้ลุกขึ้นมาเดินขบวนประท้วงนายจ้าง ที่กดขี่และเอาเปรียบพวกเธอครับ ทั้งให้ทำงานถึงวันละ 12-15 ชั่วโมง ด้วยค่าแรงเพียงน้อยนิดแถมยังไล่ออกนะครับหากพวกเธอตั้งครรภ์ ซึ่งการประท้วงในครั้งนี้นะครับ แม้จะมีหญิงสาวหลายร้อยคนถูกจับกุม แต่พวกเธอก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หญิง